มาแชว มาแชว
แชวครับ
ให้ความสะดวกเพื่อนๆ ครับ
เย้ ดีมากครับ เป็นไงวันนี้
วันนี้ก็คนเยอะดีนะครับ 400-500 คนอ่ะ ก็เราก็มาดูแลให้ความ
ท่านผู้ชมคะใครที่กำลังติดตามนะคะ คุณตุ๊กอยู่นะขณะนี้คุณตุ๊กอยู่ที่วัดศรีเพชรพัฒนานะคะ ก็คือมาเป็นจุดสุดท้ายนะคะ ในวันเข้าพรรษาแล้วก็ปั่นจักรยานนะคะ กับกลุ่มนะคะ ปั่นจักรยานประมาณเกือบ 500 ชีวิตนะคะ และขณะนี้นะคะ คุณตุ๊กก็มาเยี่ยมชมนะคะ จักรยานของผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ที่ปั่นจักรยานคันเบ้อเร่อเลยนะคะ โดยเฉพาะล้อของนางเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ตัวนางนิดเดียวเองค่ะ ท่านยืนอยู่กับคุณตุ๊กนะคะ ขอแนะนำชื่อนิดนึงนะคะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุนันท์ค่ะอยู่กลุ่มล้อโตมหาชัยค่ะ
อ๋ออยู่กลุ่มล้อโตมหาชัยใช่ไหมคะ
ใช่กลุ่มล้อโตนี้ค่ะ
และนี่ปั่นมาจากไหนคะ อ๋อเขามีเสื้อ ต้องบอกมีเสื้อนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของกลุ่มล้อโตมหาชัยนะคะก็เป็นแบรนด์โลโก้ล้อโตนะคะ แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษว่ามหาชัยนะคะนี่คือ
ค่ะ
เป็นเสื้อของกลุ่มทีมของคุณพี่เขานะคะ จักรยานคันนี้เราเรียกว่าจักรยานล้อโตใช่ไหมคะ
ใช่
คุณพี่กับปั่นมาจากไหนคะมหาชัยหรือเปล่า
มหาชัยค่ะ
เหรอคะก็จากมหาชัยมาตรงนี้แล้วน้ำหนักรถเนี่ยนะคะล้อเนี่ยทั้งสองล้อเนี่ยประมาณกี่กิโลคะ
ใช่ โอ้โห น่าจะเกินมากกว่าสักกว่า10มั้งฮะ
แล้วมันเหนื่อยไหมคะเวลาการปั่นด้วยล้อโต
มันก็เหนื่อยแต่ว่ามันจะไหลดีอะค่ะ
อ๋อจะไหลดีจะไหลดีในกรณีที่
ออกตัว
ออกตัวแล้วก็ปั่นพอปั่นได้กำลังแล้วจะไหลดีเลยใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
กล้ามเนื้อขาต้องผ่านการฝึกฝนไหมคะ
โอ้โหกว่าจะได้ <laughs> นานค่ะนาน
กว่าจะได้นานไหมคะ นานของคุณพี่ประมาณสักเท่าไหร่คะ
อันนี้ปั่นมาตั้งแต่ปี2-3 ปีแล้วค่ะปั่น
2-3 ปี
แล้วทีนี้เพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นหางยาว ปกติจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อปกติจะปั่นแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เป็น
ใช่ อันนี้
ทำไมถึงเลือกเป็นรถหางยาวล่ะคะ
มันออกแนววินเทจมันไม่เหมือนใครอะ
อ๋อต้องการความเป็นเอกลักษณ์แบบวินเทจใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
ต้องบอกว่านะคะเดี๋ยวทานโทษอยากรู้เลยเนี่ยคือรถมันคันใหญ่ตัวคุณพี่นิดเดียว ขอเรียนถามอายุนิดนึงค่ะเพราะว่ามัน
57
โอ้โหไม่ธรรมดานะคะก็ถือว่า
57
อยู่สูงกว่าคุณตุ๊กนิดนึงนะคะต้องบอกว่าอุ้ยสุดยอดมากเลยค่ะไหนๆมาแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลองปั่นดูนิดนึงว่ายากเนอะยากเย็นขนาดไหนนะคะ
ได้ได้ ได้ได้เชิญ
ถ้าคุณตุ๊กยังไม่เคยนะคะแต่ต้องขอบคุณคุณพี่มากเลยนะอนุญาตให้เราลองขี่ดูนะคะเดี๋ยวจะลองขี่ดูว่าขี่ได้ไหมนะคะ
โอเค
โอเคลองดู ค่ะค่ะ ลองดูนะคะทานโทษนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เอ้ย เบรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
สองข้างเลยค่ะ
โอเค ลองดูนะคะ อ๋อ ใช้ได้ค่ะ อ๋อต้องฝึกฝน ว้าว ต้องบอกว่าอันนี้นะคะ โอ้โหเบรกเขาต้องเบรกให้เป็นด้วยนะคะไม่งั้นมีโอกาสหน้าทิ่มได้เบรกเขาติดมือมากๆเลยนะคะต้องบอกว่านะคะใครขี่แบบนี้นะประทับใจแน่เลยค่ะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าหนึ่งล้อใหญ่นะคะแล้วก็ นอกจากล้อใหญ่แล้วนะคะมันจะไม่ค่อยปวดหลังนะคะตัวมันจะยืดได้เต็มที่นะคะ โอเคเลยอ่ะโอ้โห ขอให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงนะคะจะดีมากๆเลย เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมคุณพี่เขาชอบ ไม่ปวดหลังด้วยนะคะขี่แบบนี้เพราะว่าถ้าขี่แบบว่าอย่างที่คุณตุ๊กขี่นะคะมันต้องคอยโค้งหลังตลอดอันนี้คือเหยียดตรงแล้วก็เบรกติดมือมากนะคะต้องเบรกเป็นไม่งั้นหัวเหมือนหัวทิ่มนะคะแล้วเวลาขึ้นแล้วร่างเราแบบจะสวิงเวลาออกตัวจะดีมากถ้าเกิดขับในระยะแบบว่าต่อไกลแล้วก็ต่อเนื่องสุดยอดมากๆเลยเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไม อ่ะ โอ้ถ้าอย่างนี้นะคะปั่นเป็น100 กิโลนะคะก็ไม่เหนื่อยเลยนะคะเพราะหนึ่งเหมือนจะหนักแต่ไม่หนักนะคะเนี่ย สุดยอดโอ้ยเข้าใจ
เบรกจากมันยาไม่มีเยอะโชนมากมายต่อสงครามและความออกตากาของเรา นี่คือผลประโยชน์ที่สำคัญของการปั่นจักรยานเสริมสร้างสุขภาพหัวใจและระบบหายใจการปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายที่ดีต่อระบบหัวใจและระบบหายใจ เนื่องโดยช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับหัวใจและปรับลดระดับความดันโลหิตเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันการออกกำลังกายร่างกายนอกจากการปั่นจักรช่วยเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายซึ่งช่วยป้องกันการเจ็บป่วยและต่อต้านติดเชื้อได้ดีขึ้นส่งเสริมสุขภาพจิตการออกกำลังร่างกายช่วยให้ร่างกายปล่อยสารเคมีที่ช่วยให้รู้สึกดีเช่นสารออกซิเจนและเอนโดรฟินซึ่งมีผลดีต่อสุขภาพจิตและช่วยลดความเครียดสร้างกล้ามเนื้อและเสริมกระดูกการปั่นจักรยานที่กล้ามเนื้อทั้งร่างกายเช่นกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อหลังเป็นปกติซึ่งช่วยเสริมเรื่องกระดูกและข้อต่อให้แข็งแรง ลดน้ำหนักการปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายในกายที่เผาผลาญพลังงาน Yellow fruit in the sky, catching everyone's eye, shining bright like the stars at night. Let me tell you about a tale so sweet, a banana who loves to dance to the beat.
Sipping cocktails by the neon lights, in a disco where the vibe is just right. Peeling off his coat, ready to go. The banana hits the floor and steals the show. With a rhythm so smooth, like a breeze on the sea, the banana dances gracefully, twisting and turning to the disco sound, bringing the groove to the whole town.